สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Civic FB นางฟ้านะฮะ เป็น FB Boy นะฮะ โอเค มาดูฮะ งานติดตั้งสำหรับวันนี้ Alpha Acoustic นะ จอ Android ขนาด 9 นิ้วพร้อมกล้องบันทึกหน้าระบบ Android พร้อมกล้องหลังนะครับ เป็น AHD ติดตั้งใน Civic FB Boy ฮะ มาดูกันนะครับ โอเค เข้ามาดูด้านในฮะ งานติดตั้งเรียบเนียนนะครับ เพราะเป็นงานติดตั้งที่ถูกออกแบบมานะครับสำหรับ Civic รุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะฮะ พร้อมกับกล้องบันทึกหน้านี่ฮะ กล้องบันทึกหน้าระบบ Android ติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าเกียร์ถอยให้ดูนะฮะ พอเข้าเกียร์ถอยนะครับ เราจะเห็นนะครับ กล้องถอยแสดงผลแบบนี้นะฮะ โอเคนะครับ ต่อมาการเรียกดูกล้องหน้าไม่ยากครับ นี่ฮะ ดึงลงมากันนี้ก็ได้นะครับ ปึ้งเข้าไปนี้ฮะ นี่เป็นการเชื่อมต่อนะครับ นี่ฮะ เร่งเสียงนะครับ เบาแสงได้ตัวนี้เลยนะครับ เชื่อมต่อเล่นในตัวนี้เลยนะครับ การเรียกดูกล้องหน้า Traffic Safety นะฮะ กดตัวนี้นะฮะ ปึ้งเข้าไป เราจะเห็นว่าด้านหน้าแสดงผลแล้วนะครับ นี่แบบนี้ฮะ เป็นกล้องหน้านะครับ โอเค มาดูการใช้งานเมื่อเชื่อมต่อแล้วนะครับ นี่ฮะ ฝาก YouTube ช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ไว้ด้วยนะครับ มีงานอัปเดตใหม่ๆทุกวันนะครับ ลองดูฮะตัวนี้ฮะ แสงปรับยากหน่อยนะครับ รุ่นนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าจอขาวนะฮะ สามารถเบาเสียงเร่งเสียงผ่าน control พวงมาลัยที่มีอยู่ได้เลยนะฮะ นี่ฮะ นี่เอาเสียงเร่งเสียงนะครับ นี่ฮะ ได้เลยนะครับ ข้ามไปฮะ นะให้ดูนะฮะ นี่4ประตู Ford Ranger นะทำงานเมื่อวานเองนะครับ นี่ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ งานติดตั้งนะครับ เกี่ยวกับรถยนต์นะไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง รถยนต์จอ Android รวมถึงงานติดตั้งอื่นๆในรถยนต์นะฮะ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับนะมีงานอัปเดตใหม่ทุกวันในช่องนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับ FC นะครับ ที่กด Subscribe ให้นะทุกวันเลยนะฮะ โอเคนะฮะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะฮะ เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ